แปดที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด แปดที่สองครับ หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด เดี๋ยวครูสาธิตแปดที่หนึ่งกับแปดที่สองอีกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด ต่อไปเป็นแปดที่สามนะครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ด แปด แปดที่สี่ครับ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่ห้าครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด อีกครั้งหนึ่งนะครับแปดที่หนึ่งถึงแปดที่ห้านะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สองและสอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สามและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สี่และสองและสามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดคุณครูจะเริ่มด้านนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สองและสอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สามและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สี่และสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า สอง สามและสี่ ห้า ห หก เจ็ดและแปดเริ่มด้านนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สองและสอง สามสี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สามและสอง สามและสี่ห้าและหก เจ็ด แปด สี่และสองและสามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดฝั่งนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สองและสอง สามสี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สามและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สี่และสองและสามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด อย่าลืมนำไปฝึกนะครับสวัสดีครับ